มาบ้าน Dingdongdad <laughs> มาเต็มเลย อุ้ยอยากออกด้วยอ่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะ มันเหมือนอยากออกเลยค่ะ เย่เราจะไปเที่ยวไหนกัน คุณย่าบอกว่าไม่ให้ว่ายน้ำ อืมอะไรให้เที่ยวแถวนี้ เพราะมันเย็นแล้วไงพี่เซนกว่าจะเลิกเรียนดนตรีไง
ตุ้ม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 เด็ดเด็ดเด็ด เออ โอ้โห
ไปไปให้อาหารสัตว์กันไหม
ให้อาหารปลาให้อาหารหงส์ด้วย
ไปดิปะ
ไปนั่งไหม
ไปดิ <laughs> อุ้มได้ด้วย คือเรามาที่ลิตเติ้ล เรามาที่ Peter Rabbit ค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับบ้านน้ำเคียงดินเลย ใช่ไหมคะ หันมาค่ะหนึ่งอลิน ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ตัวอะไรมดระวังกัดนะมดแดงเปล่า หนึ่งสองสาม เดี๋ยว เออ มีหงดำด้วยหงดำหงดำ
มีหงขาว
หงดำ
What the heck are you doing?
มันให้อาหารได้หรือเปล่า
ไอ้ไอ้หง
นั่นไงคนนั้นให้อาหารอยู่ให้ไหมให้อาหารไหม
ใช่ครับ
มาดูน้องอลันดิ
มันก็อยู่ในร้านนะครับผม
เนี่ยเรามาเที่ยว Peter Rabbit กับเนี่ยมาน้ำเคียงดินคือจะอยู่เล่นที่นี่เลยหรือว่าอยากไปสวนสนุกที่แม่ปิ่นจะพาไป
สวนสนุกอยู่แล้วเหรอครับ
ไปสวนสนุกแล้วน้องซิวล่ะอยากไปสวนสนุกไหม
เออก็อยากแต่ว่าอยากไปดูตรงนี้มากกว่า
อ๋อ
อยากให้อาหารเรามากกว่า
ก็เดี๋ยวไปให้อาหารหงเสร็จแล้วก็ไปสวนสนุกโอเคไหมโอเคเย้
ไอ้หนวดไอ้หนวด
เอ๊ะเอ๊ะ
Yes yes yes
นี่ค่ะ Peter Rabbit อยู่ข้างกันเลยกับมะนามเคียงดิน <laughs> ไป
แกล้งน้องสนุกจังเลย
เฟรนช์ฟราย ชามที่ชามที่สองจานที่สองมาแล้วเด็กๆชอบกินแต่เฟรนช์ฟรายสั่งขนมปังปิ้งให้ไม่เอา โอ้ ร้องเพลงชอบร้องเพลง <laughs> โอ้ยจะโดนแม่เลยอ่ะ